ละครสั้นเรื่อง ฉันคิดว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ ไปรับชมกันเลย เอ๊ะ แปดโมงแล้วเนี่ย ทำไมไม่มีใครมาปลุกฉันเลย สายแล้วไหมเนี่ย สายแล้วแน่ๆเลยอะ เดินครูด่าอีกแน่เลย ต้องรีบแล้วแหละ รีบอาบน้ำสระผม ทำไมไม่มีคนมาปลุกเราเลย พี่ไปโรงเรียนแล้วเหรอเนี่ย พี่ไปไหนเนี่ย ไปเรียนก่อนละกัน ต้องไปตามหาพี่ก่อนใช่ไหมเนี่ย โอ้โหย เหนื่อยจังเลย จักรยานก็อยู่นี่นา แถวแถวโรงพยาบาลน่าจะมี ชอบไปเล่นกระโดดตบกระดง กระโดดกระดกอะไรก็ไม่รู้ ที่สนามเด็กเล่นหรือเปล่าเนี่ย พี่ไม่มีทางอยู่หรอก เต้นบ้าบอเพราะไม่มีเพื่อน ถึงแล้วนั่นไง พี่ พี่ไม่ไปโรงเรียนหรอ นี่มันแปดโมงแล้วนะ ไม่ไปอ่ะ นี่วันเสาร์ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ วันนี้เป็นวันจันทร์ พี่นั่นแหละจำผิด ใครกันแน่ที่จำผิด เธอนั่นแหละจำผิด หนูจำผิดได้ยังไง หนูดูปฏิทินแล้ว หรอ ไม่เชื่อก็ดูโทรศัพท์สิ ไม่หนูจะมั่นใจในตัวเอง เชิญไปโรงเรียนเลย พี่จะไม่ไป แล้วแต่ วันนี้เป็นวันเสาร์เหรอ ไม่เชื่อหรอก เป็นวันจันทร์ เราต้องไปโรงเรียน เราจะเป็นเด็กดี ลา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  ถ้าเกิดวันนี้เป็นวันจันทร์อะ ถ้าเกิดไปสายนะ โดนคาบในบรรทัดแน่ เฮ้ย เก้าโมงแล้ว รีบหน่อย รีบหน่อย หรือว่า เราถามป้าดีเนี่ย ป้า วันนี้เป็นวันอะไร ไม่ดูปฏิทินหรือไงไอเด็กนี่ หนูดูแต่หนูไม่รู้อ่ะ หนูไม่ได้ดูวันเนี้ย วันนี้เป็นวันเสาร์ วันนี้วันเสาร์เหรอ ไม่ใช่ค่ะป้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เอ๊ะ เป็นวัน จันทร์ เข้าโรงเรียนดีฝ่า ฮ่าฮ่า เอ๊ะทำไมโรงเรียนเงียบจัง เรามาคนแรกแน่เลยของโรงเรียนเลยอะ แต่เรามาสายทำไมเรามาคนแรกล่ะฮะ สงสัยเพื่อนน่าจะแบบงัวเงีย โห มาคนแรกของโรงเรียนเลยอะ โห ดีใจจังเลย อ้าวหนูมาทำไมอะ ก็มาเรียนไงคะ วันนี้เป็นวันเสาร์โรงเรียนปิด อ้าว เหรอคะ ไม่เชื่อหรอกค่ะ ไปไปเรียนกัน แล้วผอ.มาเดินทำไมคะ ก็ผอ.เป็นผู้นำโรงเรียนต้องมาตรวจโรงเรียนทุกวันเสาร์ จริงเหรอคะ วันนี้เป็นวันเสาร์เหรอ เข้าในโรงเรียนดีกว่า เข้าห้อง อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีเพื่อนเรียนไหม เอ๊ะทำไมเงียบจังเลย กระเป๋าใครล่ะ สงสัยลืมกันทั้งห้องเลย วันนี้เป็นวันเสาร์จริงๆเหรอเนี่ย ฉันมาโรงเรียนทำไมเนี่ย จริงๆเราควรไปเล่นนะ อย่างนี้เราก็สามารถทำอะไรก็ได้ในห้องนี้นะสิ เย้ จำลองการเป็นคุณครูดีกว่า กระโดดขึ้นโต๊ะคุณครู ฮ่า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  สนุกจังเลย